มึงเป็นไรสัก
ไม่ใช่
อ้าว
มึงเป็นใช่ไหมไอ้อาร์ม
ทำไมอ่ะ
เป็นเฮียอะไรก็บอกไม่ใช่
โอ้ไปไหนกันหมด
เออ
กูไม่เชื่อ
เนี่ย
เออ เฮ้ยเฮ้ยสีเขียวสีเขียวสีเขียวไอ้เหี้ย
นั่นไงไอ้อาร์มไปแล้ว
อ่าไออาร์มแตกซะแล้ว
สีเขียวโดดท่อต่อหน้ากูเลย
โอเคครับ <laughs> แม
วันอ่อเดม
มีคนเนียนครับมีคนเนียน
เดอะบอดี้มันบอกเจอศพ ยู คิว พิงอ่าเดี๋ยวไอ้นี่เห็นไอ้นี่เห็นด้วย
อ่าโอ้ยมันเกมเร็วแต่ว่าไอ้นี่เหมือนมันรีบอะ
ไอซอพิงวิคิวนี่ไงเนี่ยมันเห็นมันบอกว่ามันเห็นมันเห็นกู
เรียบร้อย อ่าต่อหน้าต่อตาอะไรเงี้ยไอ้นี่น่าจะไม่เนียน
ไปมึงออกไปจากยานกูเลยไอ้สารเลว
เอ้ย เหลืออีกหนึ่ง
คนเป็นต่อไปก็เลยตัวเลยใช่ไหม
มีสองคนนะมีสองคนนะหมอ
อ่า
กูกำลังโดดเข้าข้อมูลเนียนๆเลยสัตว์แม่งขึ้นมาจากท่อไอ้เหี้ย
โอ้ชัดเจน <laughs> เอาสวัสดีครับคุณโดครับ
เฮ้ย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 มึงปะเนี่ยมึงปะเนี่ย
ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรอยู่ครับเนี่
เฮ้ ไอ้เกียวหมอนี่น่าสงสัยไอ้สัตว์
ยอืม อืมทำอะไรไง
เฮ้ยสักกูกำลังขับกู quest อยู่ไอ้สักเห็นไหมกูทำ quest กูบริสุทธิ์
แล้วเสือกเอาสีเหมือนกูซะด้วยสีฟ้าเหมือนกันเอ๊ะเอ๊ะทำไมทำไมไอ้เหลืองมันเดินแถวแถวพวกก
ไอู้รูดบัตรนี่มันรูดยากจังวะ
เออเอ้ยระวังไอ้ ไอ้เหลืองน่าสงสัยเนี่ยไอ้เหลืองน่าสงสัย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่เฮ้ยอยู่กันด้วยเนี่ยอยู่นี่ด้วยกันนี่แหละถ้าไปกันถ้าใครนี่ก็ไม่เอาเอาเลย
เออ ใช่ใช่เราจะได้แบบมีได้มีพยานด้วยอย่าอยู่คนเดียวต้องอยู่ด้วยกันจะจะตามใครดีเนี่ย
แต่กูไม่ไว้ใจมึงวะ กูไม่ไว้ใจมึงไอ้ชาติกูไม่ไว้ใจมึง
เอ้ ย
อย่าลืมทำ quest ด้วยเด้อ
เอ้ยเอา
เฮ้ย พอดีเลยใกล้ๆ
ไปครับคนคนละทิศคนละทางเอ้ยเอ้ยดูไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลืองมันยังวนเวียนอยู่เลย
เฮ้ยไปปิดท่อระบายก่อนดิไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตายหมดนะเว้ย
อ๋อปิดท่อระบายเหรอ
ถ้าเป็น mercenary เอเมอไอ เป็นฝั่งนู้นน่ะเป็นฝั่งฆาตกรน่ะก็คือสามารถปิดประตูได้เปิดช่องระบายอากาศได้แล้วก็สามารถดับไฟได้ถ้าเปิดช่องระบายอากาศนานเกินไปอ่ะเกินสามสิบวิมั้งมันจะตายกันทั้งยานเลย
อ๋อ
เออจะไม่ใช่อยู่กับที่นะออกไปทางเฟซด้วย
ใช่ กูก็เสียวๆหลังเนี่ยไอ้มีไอ้ขาวกับไอ้เหลืองอะ
เนี่ยกูไล่ทำ quest ให้จนจะครบแล้วเนี่ย
อ่ะก็เป็นผีแล้วนี่ไม่ไม่มีอะไรให้ทำแล้วมีแต่มีสังเวสีอย่างนั้น
ล่องลอย
เฮ้ยสีม่วงนี่
เอ้ยมึงดูช่วยดูตัวกูไว้ด้วยรู้สึกว่าจะมีคนสะกดรอยตาม
นี่นี่นี่สีม่วงมันฆ่าสีม่วงมันฆ่าสีม่วงไอ้สีขาวสีขาวสีขาวเว้น
เฮ้ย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 
อืม
สีขาวเนียนสีขาวโคตรเนียนเลยนะ
เฮ้ยไอ้ขาวโอ้โหมันมันตามกูหลายรอบมากไอ้ขาวอะ
ขาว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 ไว้เลยไว้เลยไว้เลยเลดมากับมันบอกเลดไปกับมันสีแดงไปกับมันสีขาวไอ้สีขาวสีขาวแน่นอน
โนมีโน
มึงไม่ต้องมาเนียนเลยไม่ต้องเลย
โนมีโนครับผมฝรั่งโนมีโน
ไม่ใช่กูแล้วเนาะ
โอ้โถ เอาไปครับ
มึงไม่ต้องมาเนียนเลยมึงออกไปจากยานกูเลยออกไว้
บายบาย
สู่ความเมืองว่างอันไกลโพ้น
นี่
คือนี่เราถือว่าโกกันอยู่เนี่ย
แน่นอนเนี่ย ไม่โกงให้
ไม่คือเมื่อ
คือ
มันรู้ไป
กี้
มีผีมีผีบอก
คือเมื่อกี้อันนี้ไงเมื่อกี้คือเดินมาพอดีแล้วเห็นมันมันมันมุดท่อขึ้นมาจากคอพอดี
เฮ้ยไอ้สาลีกูขอสีนั่น
เฮ้ยไม่ทันแล้วกูสีกู
ไอ้สัตว์สีกู
มันสีประจำกู
กดแล้วกันนะครับกดแล้วนะ กดแล้วนะครับ
โอเคสีนี้ก็ได้เว้ย
แหม
พวกมึงใช่ไหมพวกมึงใช่ไหม
ออกไปสองคนอ่ะ
ไอ้ทำไมมันออกกัน <laughs> ทีละคนทีละคนเอาสวัสดีครับคุณโอ๊คครับ
ไม่ต้องตามกูมา
เฮ้ย
แล้วทำไมกูเดินทำไมกูโดกูเดินกระตุก
มึงใช่ไหมเนี่ย
เราไปหาที่อยู่สองคนดีกว่าคุณโอ๊คครับ
อย่าอย่าไม่เอาไม่เอา
ทำ quest
กูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นตอนนี้
ทำ quest แป๊บ
เนี่ยไอ้แดงไม่โดนเลยเนี่ย
ทำไมคุณโอ๊คไอ้ทำไมคุณอามีความมั่นใจขนาดนั้นนะครับว่าเป็นสีแดงครับ
ไอ้เหี้ยมันเหมือนยืนทำ quest อะมันไม่ได้ทำ
อ๋อโอเคง่ายคือตรงนั้น ฮะ
กูแตก
เออเออสีอะไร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 สีเหลืองวะสีเหลืองวะ
อ่าไม่ใช่เอาไงดีอะคือจะให้บอกแบบตรงๆมันจะนี่ไหมล่ะมันจะดูแบบว่า มันเร็วไปไหมล่ะ เอาแบบใบ้ๆหน่อย
ไม่ไม่ต้อง
ไม่ทันแล้ว
ได้ไหม
ไม่ต้องแล้วแล้วแต่
มีคนดีแล้ว
อ่าอ่า
ไม่รู้อะแล้วแต่มึงอะ
ถ้าบอกใบ้
ตายสี่เลยเหรอ
เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวใบ้ให้เอาเอาเป็นแบบว่าใบ้ดีกว่าไม่ต้องพูดถึงสีแต่ใบ้ว่าเป็นลักษณะยัง
Yellow มีคนว่าเหลืองด้วย
ใบ้อ่า
What the fuck
คนแก่คนแก่อะไรที่คืออะไรที่เป็นคนแก่
โอเคกูรู้ละ
อ่ากูใบ้ให้อย่างนี้ดีกว่ามันจะได้แบบไม่ไม่โกงเงินไปเอ้ยอย่าฟักอยู่แล้ว <laughs> เริ่มเริ่มด่ากันแล้วนะฝรั่งเริ่มด่ากันแล้วนะครับผม นั่นไง
นี่ไงไม่ใช่มัน
โอ้มันด่าเลยอ่ะไม่น่าเลยทำไมมันถึงด่าเอา
หยาบแล้วหยาบแล้ว
เนี่ยนะกูเคยหัวร้อนเพราะอย่างนี้แหละ
เนี่ยไอ้สองตัวนี้เนี่ยมึงเอาไอ้ของมันเนี่ยไอ้สีดำสีดำเดี๋ยวนะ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 สีสีดำนี้มันเฮ้ยใช่ปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจังวะ
ไอ้พวกที่มันแบบ
อะไรกูอยู่เป็นเพื่อนอะไรกูทำ
เดินตามอ่ะ
quest อยู่อ่ะ
เอ้าทำไม
น้ำกับม่วง
แล้วทำไมเราเราถึงแพ้
ถ้ามันฆ่าไปหมดจนเหลือสองคนมันก็น่าจะนี่มั้ง
โอ้โห
สองสองไงเดี๋ยวสองสองไง
อ๋อมันก็เลยชนะไปเลย
ใช่
เนี่ยแหละที่กูบอกอะ
หรือหรือไม่ก็อยู่ดีมันก็ปรับปรับให้มันชนะไปเรื่อยๆโดยที่มันยังฆ่าไปไม่กี่คนเอง
อ๋องั้นก็ได้เลยเหรอเนี่ย
ไม่มีหรอกแบบนั้นไม่มีหรอกแบบนั้นไม่มีหรอก
อืม
อ้าวแล้วที่เราโดนไปทีแรกๆคืออะไร
อ่ามัน
ยังไง
มันเปิดช่องระบายอากาศไงแล้วมันไม่ยอมไปปิดพิงสปิลเอ้ยมันด่าว่ากูโง่เหรอเฮ้ย
ไหนไหนไหน
ไอ้สัตว์
<laughs> Think you are stupid <laughs> ทำไมอ่ะประมาณว่ามึงไปอะไรมัน
สักในฟิต ไม่รู้กูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
อ๋อมันว่ามึงโหวตมันหรือเปล่านุบ <laughs> เออถ้ามันเปิดไมค์ด่ากันได้ในเกมนี่โอ้โหมันละมึง
โอ้ยมันละครับ
โอ้แซดเลยอะเสียงดิแซดเลย
โอ้โหมึงต้องถามไอ้ที่เล่นกับไอโออ่ะ
ใช่ไหม
หลังด่ากันมาเดี๋ยวเชี่ยแม่โอ้โหไม่อย่างนี้เลย
<laughs>
ใช่
ทำไมต้องขึ้นอย่างนี้ไง
ต้องทำ ต้องทำเสียงตามด้วยนะ
กูอีกแล้วนะ
หืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรคืออีกแล้วไอ้คุณโอ๊ค
กูได้ไปกับเขาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
หมายความว่ายังไงอีกแล้วอะ
อะไรอะไร
เฮ้ยไม่ใช่กูแล้วนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูยืนยันให้ตอนนี้นะ
พิสูจน์ พิสูจน์
มามากูนี่ให้เลยมาพี่อูพิสูจน์ให้อ่ะดูดูดู
ไอ้เคียนี่เล่นยังไงเนี่ย
อันนี้คือ อันนี้คือ
ดูเป็นไงเอ้ยไม่กูไปสุดได้สัตว์สแกนผ่านไปไง
<laughs> แล้วมาอยู่รวมกันเนี่ยนะ
มันต้องเป็น quest อะ
อ๋อ
ถ้ามาสแกนได้อิสระคือจะ work มาก
ใช่มันจะจะได้รู้ว่าใครเป็นไม่เป็นอ่ะเราก็มาอยู่กันอีกแล้วนะครับสามคนนะครับอันนี้ยังไม่มี quest เลย
เห็นว่ามันต้องเติมสารเคมีเข้าหลอดมันอะไรสักอย่างเนี่ยแต่กูไม่รู้ปุ่มกดมันทำไงหรือว่าเราต้องไปเอาไอ้พวกสารเคมีก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยมาใส่ที่อีกที
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตกใจตกใจ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเดินตามอย่าเดินตามโอ้โหเหี้ยยังหลอนเลยไอ้ขาว อ้าวมีคน เอาแล้วแต่กี้ตกใจขาวอ่ะ
แล้วตายสองเลยเหรอ
เออแต่เราก็ยังไม่เห็นใครเลยอ่ะก็ก็ปล่อยให้เขาคุยกันไปแล้วกัน
เพราะน่าอยู่ฝั่งนู้นนะมั้งมันพิมพ์อะไรเนี่ยอีลิก้าอีลิก้าเฮียอะไรเนี่ย
มันเป็นชื่อใครเปล่าไม่มีนี่อ่ะ
มันจะเป็นภาษาเขาอะ
มันจะพิมพ์ electric ว่า electric มันแปลว่าห้องไฟฟ้า
แล้วทำไมไอ้ตัวแดงมันถึงไม่มีชื่อ
มันบอกว่า อ๋อ เนี่ยดูหมอดูดิหมออ่านดิ
อ่าคือมันมันเกมมันเร็วไปอ่ะเออใช่เลยทำให้เราแบบไม่สามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยมันเป็นใครกันแน่แล้วก็ยังไม่ไม่ได้โหวต
อืม มันไม่รู้ว่าใครโหวต ใช่ใช่ เฮ้ยกูไม่ไว้ใจใครเลยในเกมเนี่ย
อะไร
<laughs> ขนาดเพื่อนกันเอง
มึงไว้ใจกูดิกูก็สแกนให้มันดูแล้วไงไอ้สัส
กูกูไม่อยากไว้ใจใครเลย
เอ๊ะกูมีภารกิจตรงนี้
อ้าวพอดีเลย
เอ้ยไอ้ไอ้ส้มไอ้ส้มดูด้วย ฮะ ตกใจ
มันก็เห็นกูสแกนมันจะระแวงอะไรกูเอง
กูไม่รู้อ่ะกูหลอนไปทั่ว
เนี่ยไอ้ตัวดำเนี่ย ไม่ไม่ก็สีม่วงเลยโอ้ไอหมอข้างหลังไอตัวล่างอ่ะ
เออเออก็เห็นมันเดินวนไปวนมาเอาแล้วไฟ
ไฟดับ
อ้าวไฟดับ
ดับ งานหนักแล้วล่ะตอนนี้
โอเคเดี๋ยวกูไปสอบใครเดินตามหลังกูมาวะ
อ่า
เฮ้ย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 
เฮ้ย เอ้า เฮ้ย
วงตาย
ไอ้ดำไอ้ดำ
มึงเห็น
ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
ไอ้ดำ
อ้าว
แหวเออมึงแหวกมึงแหวมาก่อนเลยนะ
แอปแอป โอ้เนียน black เลย black เลยอย่างงี้ black เลย
ยู
แหว no <laughs> ไม่เนียนนะไม่เนียน
โอ้มึงมึงแหวมาก่อนเลย
อย่ามาแหว
ไอ้เหี้ย ยังไม่มีใครพิมพ์นี้เลยแม่งแหวมาก่อน
เออไม่เนียนอ่ะมันมันร้อนตัวเร็วเลย แหวได้เลยครับ ได้เลยครับพี่ดำครับ
หูไก่
หลักฐานมี
เนี่ย
หมวเลย
พยาน
ตายอิเล็กทริก้า
มีพยานขนาดนี้อืมไม่รอดแน่นอน
ไอ้ชมพูมันก็อยู่ข้างๆกันด้วยอามมึงได้ไปที่ห้องไฟฟ้าป่ะ
น่า
ไม่ได้ไปกูอยู่ห้องกลาง
เอ้า
ทูสโล
เออ คือแบบว่าถ้ามันแบบว่า
อ่าได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโดนปิดโดนปิด
เข้ามาปุ๊บแล้วปิดประตูเนี่ยคือโดน
โดนปิดโดนปิดไอ้เหี้ยโดนปิด
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยประตูปิดประตูปิด
เอาเอาอาม อามออกมา เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยพ่อมึง
เฮ้ย เฮ้ยไอ้สีส้ม
เฮ้ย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 
ใช่บอกว่า
ไอ้สีส้มนี่น่ากลัวนะไอ้สัตว์
เออเห็นมันวิ่งไหวๆเออเฮียไอ้เฮียส้มไอ้เฮียส้มเออตามกูมันตามอย่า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 มันตามหลังกูมาน่ากลัวมาก
ใช่ใช่สีส้มไอ้เหี้ยปิดประตูใครกู
เฮ้ย กูเพิ่งจะผ่านมันไปเมื่อกี้
เฮ้ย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 
หนีก่อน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 
เอา
ไอ้เหี้ย
เร็วเข้ารีบหาเอ๊ะเอ๊ะภารกิจ
เอ้ยมันปิดประตูใครปิดประตูวะหลอนไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้ส้มดูดูให้หน่อย
คือไอ้คน
มันวนเวียนอยู่เงี้ยไอ้ส้มเนี่ย
กูว่าใช่แล้วเนี่ย
มันมันน่าจะหา
กด
หาโอกาสอ่ะ
กดกดเลยดีกว่ากดเลยดีกว่ากดเลยดีกว่า
อ่าอ่า รีบตัดสินใจให้ไว
orange
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกไว้ก่อนนะไอ้คนร้ายที่มันสามารถสั่งปิดประตูได้คือมันไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นก็ได้นะ
เอาแล้วเนี่ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
โอ้ยนี่มันถูก่อนเลยโอ้ยหมอ
โอ้ร้อนตัวนะฮะ
มันถูก่อนเลย
มีการร้อนตัวนะครับ
อ๋อมันบอกว่าเห็นสีส้มทำ mission เนาะ
เอ้ามัน ทำทำ mission อยู่
จริงเหรอไอ้เหี้ยมันต้องมีใครคนหนึ่งตอแหลเนี่ย
ไม่รู้นะ เออ
กูว่าใช่ว่ะ เอ้ยแต่ทำไมกูว่าเหมือนไอ้เหี้ยหมอเลยวะ
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่กู
มึงมึงนี่ใช่โอ้ไม่ใช่ก็ต้องเป็นมึงอ่ะ
น่า
เฮ้ยกูไม่เป็นกูสแกนให้โดนแล้วมันจำไม่ได้แล้ว
เออกูรู้แล้ว
ใคร
เนี่ยเขาว่าส้ม
บักซุน
ไอ้เรื่องของหมอ
ไอ้ไอ้ไอ้บักซุนตินอ้าว
อ่ะไม่มีใครออก
อ๋อ
โดนสักอ่า
คะแนนมันคะแนนมันเฉลี่ยกัน
ใช่
ไอ้เหี้ยส้มแน่เลย
งั้นงั้นต้องต้องจับตาดูอ่ะอ่ะเดี๋ยว
ใช่ป่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย ใครปิดประตู
โอ๊ก
อะไร
มึงพอรู้ยังว่าเป็นใคร เนี่ยนายสัตว์
นี่พวกมึงกำลังหมายถึงอะไรกันเนี่ย
กูรู้นะ
หืม นี่มึงอย่าบอกนะว่า นี่มึงคิดว่ากูเป็นงั้นเหรอ
กูรู้ มึงอย่าเดิน
นี่มึงกล้าพูดอย่างนี้ได้ยังไง มึงพูดอย่างนี้ได้ยังไง
กูว่าใช่กูว่าใช่
ทำไมมึงถึงทำอย่างนี้
มันปิดประตูอัดหน้าเราเลยไอ้เหี้ย
กูไม่ได้เป็นเว้ยกูไม่ได้เป็น
ว่าใช่
นี่ กูไม่ได้เป็นไอ้ชิบหายมึงจะโกยเหี้ยอะไร
ไม่ได้เป็นเหรอใช่ใช่เหรอ
ไม่ได้เป็น จริงๆไม่ได้เป็น
สัตว์เชื่อได้วะไอ้เหี้ย
โอ้ถ้ากูถ้ากูเป็นนะกูบัดนี้กูฆ่ามึงไปแล้วกูไม่ปล่อยมึงไว้แน่นอน ใช่ไหมล่ะ อ่ะมึงอยู่กันในเนี้ยสี่ตัวเนี่ยดูสิมันจะมีใครตายไหม อ่ะถ้าถ้ากูเป็นนะกูน่าจะฆ่าไปนานแล้วล่ะ
ใครสวดมนต์วะไอ้เหี้ยโอ๊กตาย
ฮะอ่างั้นแสดงว่าไอ้โอ๊คมันต้องรู้อ่ามึงเห็นหรือยัง
ให้กูบอกเลย
เอาใบดีกว่าไม่ไม่ต้องบอกตรงๆใบแต่กูว่าน่าจะ เออไอ
ตัวอักษรเดียว
โอเค ชัดเจน นี่ไงวะ อะ
อะ
นี่มึงหมายถึง
กูก็บอกอยู่ว่าตัวอักษรเดียวที่หาย
โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเชี่ย
ไอ้ขาวแม่งกล่าวหากู
โดนมึงโดนมึงโดน
ไอ้ขาวบักส้นตีนกล่าวหากู
โอเคอันนี้คือเป็นศึกตัดสินละ
อันเนี้ยมันเราคงจะรู้กันแล้วล่ะไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่าไง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
พิง
อ๋อเหรอ
เนี่ยไอ้ตัวที่มันจะพิมพ์เยอะๆเนี่ยมันน่าสงสัยตลอดอะ
ไม่ด้วยนะไม่ด้วย
ว้า
เนี่ยมันกล่าวไอ้ขาวมันกล่าวหากูก่อนน่ะแล้วมันไปกล่าวหาคนอื่นอีกดูดิมันแม่งกล่าวหาทุกคนเลยเหี้ยอ่ากล่าวหา
ว อ๋อมันมันบอกว่ากูกูกูอ่ะเป็นคนที่แบบ อันเนี้ยเป็นกูกูทำทำตัวแบบเนียนๆอ่ะไปไปไป
ไม่
ไปอยู่ดาวอังคารกันไป
มันก็เนียนจริงนะ น่ะ
แต่ชนะ
ใครบอกไอ้เหี้ยหมอ
อย่างน้อย อืมไงไงรู้
กูได้ กูได้ยินว่ามึงเป็นแกนนำเลยนะอา
แหมคนแรกเลยเวนไอ้อาร์ม
เอาเหรอขอโทษ
เกือบแล้วเกือบปิดโปรเจกต์แล้วอะไรอย่างงี้